สรุปเนื้อหา CIMATRON สิบหก CAM MILL สาม ดี นะครับ จะเป็น Mill สาม ดี นะครับ ซึ่งถ้าเราเรียนมาก่อนหน้านั้นที่เราใช้ สาม ดี มันจะมีอย่างตั้งแต่ สองจุดห้า แกนนะครับ จะมี Profile Contour อันนี้ผมก็จะมีการสอนไล่ shape ด้วยนะครับ มี ห้า เอ็กซ์ Production พวกนี้ก็เกี่ยวกับ สาม ดี ทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้เราเรามาต่อยอดกันเข้ามาในส่วน เดินในลักษณะของงานโมนเลยนะครับ มันมีการไล่เข้า shape R นะครับก็อยู่ในชุด สองจุดห้า แกนแล้วก็มีมีสอนเราเราเราก็จะเอาพื้นฐานตัวนี้ทั้งหมดนะครับ มาทำงานที่เป็น สาม ดี เลย ต่อยอดมาก็ตรงไหนที่เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นผมจะมีมี shortcut การตั้งค่านะครับ อันนี้ก็ผมจัดการในเรื่องของ shortcut มันไว้แล้วทั้งหมดนะครับ เราจะเข้าไป Preference แล้วก็คลิกนะครับ จะกระโดดมา เราจะเข้าไปที่โพสต์สองนี่ก็กระโดดมาอย่างนี้นะครับ มีการตั้งค่าไว้แล้ว อันนี้ก็ลงได้ทุก Windows นะครับ มันก็จะเป็น Register นะครับ Register ของ Windows มี ซี เอ็น ซี Machine สาม ดี ซี เอ็น ซี Machine สาม ดี นี่ผมมีไฟล์ตัวนี้ให้เลยนะครับ ซึ่งชุดสอนในการตั้งค่าพารามิเตอร์ก็มีแยกออกไปนะในส่วนของ post post มันก็จะมีโพสต์หนึ่งโพสต์สองนะครับ อันนี้มีให้เลยโพสต์สองก็มีให้เลยครับ สามารถแก้ไข จี พี พี สอง แก้ไขได้เลยนะครับ ถ้าเราจะแก้ไขก็เข้ามาที่ CIMATRON Control Panel นะครับ แล้วก็ add ค่าของ จี พี พี สอง ไว้ครับ สามารถเปิดได้เลย Machine Definition ก็เปิดได้เลยนะครับ สามารถเข้ามาจัดการในการตั้งค่าได้เลย เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นมา มีในเรื่องของที่เราจะเรียน ในเรื่องของ tool ก็ต่อต่อเนื่องมาตั้งแต่ สองจุดห้า แกนแล้วนะครับ ผมก็เอา Standard Template มาจาก สองจุดห้า แกนเลย มีในเรื่องของ เอ็น ซี Report เอ็น ซี Report นี่ก็แก้ไขพารามิเตอร์ในเงื่อนไขที่เป็น ที่เป็นไฟล์ของ Excel เลยนะครับ การทำงานมันก็จะเป็นบล็อกเป็นเซลล์ที่ทำให้เราจัดการการทำงานมันได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆ มันจะเป็นอยู่ในรูปแบบของเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะทำงานได้ยาก ในเรื่องของ เอ็น ซี Process Manager นะครับ ในการควบคุมในแท็บควบคุมการทำงาน ตั้งค่าตรงไหนได้ใช้ตรงไหนไม่ได้ใช้ตรงไหนสำคัญเราก็จะ ตั้งแต่ basic มานะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่มาในส่วนของการอัปเดต อัปเดต CIMATRON สิบหก CIMATRON สิบหก ก็สามารถที่จะสร้าง holder ที่เป็นจาก สาม ดี ได้นะครับ สมมติว่าถ้าเราเขียน สาม ดี ผมดู Explorer ของ CIMATRON Holder สาม ดี นะครับ เราสามารถเอา สาม ดี เข้ามาเป็น holder ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็น CIMATRON สิบห้า ลงไปเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ เอาไว้เช็คชนแบบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เช็ค minimum tool length ในเรื่องของการ safety เลยครับ safety ปลอดภัย การเช็ค minimum tool length นะครับ การเช็ค minimum tool length ของ CIMATRON มันก็จะใช้ในเรื่องของ เอ็น ซี Process Manager เราก็ดูง่ายๆเลยนะครับ เราเปิดฟังก์ชันของ Holder and Change in Use นะครับ พอเราตั้งค่าพารามิเตอร์มัน มันก็จะโชว์ความยาวให้เรานะครับ อย่างนี้ก็ Holder and Change ผมปรับเป็น ค่า safety ด้านด้าน diameter หรือถ้าเราคิดเป็นแกนมันก็คือแกน x y นะครับ ทิศทางแกน z ที่มันจะลงมาชน นะครับ ให้มันคำนวณ minimum tool length ให้เรา พอคำนวณออกมานะครับ มันก็จะบอก บอกค่าของเราว่า minimum tool length ที่เราควรจะจับในค่า safety ที่เราใส่ ห้า มิลนะครับ ควรจะจับ ไม่ไม่ควรสั้นหรือไม่ควรยาวกว่าค่าที่มันโชว์มา ถ้าจับถ้าจับสั้น tool มันจะสถานนะครับ มันจะสถานมันจะดีด ถ้าจับยาวนะครับ ถ้าจับสั้นก็ holder ชนแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ auto ออกมาดูง่ายๆนะครับของสำหรับของ CIMATRON ถ้าเป็น สองจุดห้า แกนเราก็เช็คความลึกเอาได้เลย งานเจาะอย่างนี้นะครับ เจาะลึกเท่าไหร่เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ถ้าถ้ามันเดิน สาม ดี ในเรื่องของโพสต์นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของโพสต์ออกมาเป็น จี ห้าสี่ จี ห้าห้า มันก็จะเป็นเมนู พารามิเตอร์ในโพสต์นะครับ เราก็จะมาจัดการสามารถโพสต์ออกมาได้ ด้วยการกำหนดในเรื่องของโพสต์ การแทรก G code นะครับ การแทรก G code ใน สองจุดห้า แกนผมไม่ได้สอนนะครับ ก็มา เป็นการเพิ่ม G code พิเศษของเราเข้าไปเป็น manual เข้าไปนะฮะ แล้วเวลาเราโพสต์ออกมามันก็จะ เป็นการที่เราใส่ G code manual ของเราเข้าไปให้มัน ลองโพสต์ดูนะครับ ผมแทรกผมแทรกบรรทัด หนึ่ง สอง สาม สี่ A B C D ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ มันก็จะแทรกบรรทัดให้เรา ในช่วงท้ายบรรทัดนะครับ ก็แล้วแต่เงื่อนไขของเราที่เราจะใส่เข้าไป เป็นการแทรกคำสั่งมาโครพิเศษเข้าไปแบบ manual นะครับ กัดแบบกำหนด clamp ยึดงานนะครับกำหนด ไม่ให้มันชน clamp นะครับ สมมติว่ากรณีผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าผม clamp ข้างบนอย่างเงี้ย แล้วก็ rough ทั้งหมด มันก็จะเว้นในช่วงของ clamp ไว้นะครับ เราก็จะกำหนดในเรื่องของของ clamp นะฮะ ในส่วน clamp เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดว่าเราจะกำหนดเป็น clamp เป็น table แล้วตัวรองต่างๆ แล้วก็กำหนดไว้เป็นส่วน safety นะครับ หรือเราจะกำหนดเป็น target part ถ้าเป็น target ก็คือเอาไว้ simulation เช็คเช็คในเรื่องของสต็อกมันนะครับ เวลาเรา G code ออกมาเนี่ยนะครับ มันก็จะเว้นไว้แบบนี้ มันขึ้นอยู่กับการ clamp ของเรานะครับ ถ้างานอย่างนี้บางท่านอาจจะสกรูยึดข้างหลังจะใช้ตัวรองยึดสกรูไว้แล้วก็มา clamp ที่ตัวรองนะครับ อันนี้ผมพยายามทำให้เห็นภาพชัดนะครับ เพื่อที่จะ clamp ข้างบนให้เห็น แล้วเวลาเราทำ cam แล้วก็ มันก็จะเว้นช่วง clamp ให้เรานะครับ เป็นในส่วนของงาน safety ในส่วนของงานมันก็จะไล่ตั้งแต่ rough สาม ดี นะครับ เป็นการกำหนด multi cutter multi cutter ถ้ากรณีงานลึกๆนะครับ เราก็จะจับ tool ช่วงแรกเราจะจับสั้นแล้วจะขยับขยับออกมา ก็จะเรียกว่าเป็น multi cutter ให้มัน tool change ออกมาให้เรา ถ้ากรณีงานลึกเราจับยาวเลยทีเดียวมันก็จะไม่ดีใช่ไหมครับ เราสามารถจับสั้นเราสามารถลุยหนักได้ นะครับแล้วโพสออกมาก็ tool change อัตโนมัติออกมาเลย นะครับ ในไล่ลาย rough parallel ในลักษณะของ pocket ในลักษณะของ VoluMill นะครับ multi group ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น option พิเศษของ Cimatron เลยนะครับ สมมติว่าผมมี pocket อยู่กี่ตัวไม่รู้นะครับ ผมจะใส่ค่าเผื่อ x y z ที่แตกต่างกัน นะครับ multi surface group เราก็เลือกกรุ๊ปของใครของมันไปนะครับ อันนี้ก็กรุ๊ป นี้ กรุ๊ปนี้ แล้วเวลาเราใส่ค่า offset ค่าเผื่อต่างๆนะครับ มันก็จะแยกเป็นกรุ๊ปที่หนึ่งกรุ๊ปที่สองกรุ๊ปที่สาม เราสามารถใส่ค่าเผื่อที่แตกต่างกันได้ถึงหกกรุ๊ป ใน operation เดียวกันครับ ไม่อย่างนั้นเราก็ต้องแยก operation ที่หนึ่ง operation ที่สอง สาม สี่ ห้า เวลาเราแก้ไขมันก็จะ แก้แยกกันออกไป อันนี้ โปรแกรมเดียวกัน แต่เราแยกค่าเผื่อ ให้มันได้อยู่ใน operation เดียวกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าออกกันได้ง่ายๆนะครับ ในคำสั่งมันมี ในส่วนของ re-rough ในส่วนของงาน finish เลยนะครับ เดี๋ยวผมกลับ finish มันจะเดินตาม สาม ดี ของเรานะครับ มันจะเดินตาม สาม ดี ของเรา เดี๋ยวผมเปิดสักตัวนะครับ ลักษณะงาน อันนี้ผม test line tool นะครับ มันก็จะมีลายต่างๆ test line ต่างๆออกมานะครับ ถ้าเราจะเดินอาจจะสร้างเป็น Surface Offset Extend Surface ออกมาให้มันเป็นเป็นสัดเป็นส่วนของมันไปนะครับ ก็ว่ากัน ในลักษณะคำสั่งใน ห้า เอ็กซ์ Production นะครับ ในหลายส่วนเราก็นำมาใช้ ถ้าเราเดินในลักษณะนี้นะครับ เป็น flow surface flow line นะครับ ก็สามารถที่จะเอาคำสั่งใน ห้า เอ็กซ์ Production เข้ามาใช้ได้ ในในส่วนคำสั่งมันมันจะมี ห้า เอ็กซ์ Pro ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมี ห้า เอ็กซ์ Application ในส่วนของ Geodesic นี้ก็เราเรียนมาตั้งแต่ สองจุดห้า แกนแล้วนะครับ ผมสอนไว้แล้วนะครับพอเราเข้ามาใช่ไหมครับใน Access มัน มันก็จะมี Tool Axis เราจะเอา สาม แกน สอง แกน สอง แกนไม่มีนะครับ มี สาม สี่ ห้า เราก็สวิตช์เป็นสามนะเวลาเราโพสออกมามันก็จะเป็น สาม แกน โพสก็ใช้โพสหนึ่งโพสสองปกติของเราได้เลยนะครับ หลายท่านยังไม่เคยใช้นะครับในส่วนของ ห้า เอ็กซ์ Production หรือในส่วนของ Toolpath ที่เป็น ห้า แกน แต่เราสวิตช์ให้มันเป็น สาม แกนได้นะครับ มันก็จะเพิ่ม option เพิ่มคำสั่งที่ให้เราทำงานได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นตัวเลือกคำสั่งตัวเลือก ในลักษณะของการกัดโมนนะครับ อย่างนี้ผมก็เดินตั้งแต่ตั้งแต่งาน rough rough ลงมา แล้วก็ re-rough ครั้งที่หนึ่งผมไล่ tool นะครับ ไล่ tool ไล่ stock re-rough ครั้งที่สองไล่ tool ไล่สต็อกมา ผม finish finish ก็ finish ในแนว vertical นะครับ ในแนวชันก่อน แล้วก็ให้มันมารับกันในแนว horizontal นะครับ ก็เป็นการกัด shape shape โมนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โดยกำหนดเป็นองศาเอานะครับ ตรงนี้มันจะเป็น limit by angle นะครับกำหนดองศามันก็จะกิน พอเสร็จก็จะได้ clean งานออกมาทั้งหมด อย่างนี้เราก็เว้นในส่วนพื้นที่เรียบนะครับ ในพื้นที่เรียบเราก็จะใช้เป็น horizontal and planar นะครับ เราก็สามารถใช้ดอกแฟตเดินได้ใช่ไหมครับ ถ้าหน้าเรียบ ถ้ายิ่งหน้าใหญ่ ถ้าเราใช้บอลค่อยๆเดิน มันจะเสียเวลานะครับ ในเรื่องของเวลา อันนี้เราสามารถใช้แฟตเดิน step เยอะๆได้เลยนะครับ แล้วก็มารีเก็บเฉพาะ re corner นะครับเฉพาะพื้นที่ R นะครับเป็นคำสั่งที่เก็บ clean เฉพาะตรง R นะครับ ทั้งหมดแล้วเราก็ simulation ออกไปดูพื้นที่กินหมดไม่หมด overcut สมบูรณ์แบบไหมนะครับ มีปัญหาไหม ต้องผ่านในหน้าของ Machine Simulation นะครับ Machine Simulation เราไม่จำเป็นต้องเอา สาม ดี ก็ได้นะครับ เราเลือกแค่นี้ แล้วก็กดโอเคออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไล่หัวข้อ มีในเรื่องของการเดิน Taper Lock Mold อย่างนี้นะครับ ผมก็จะแยกเป็นคำสั่งย่อยออกมา ในลักษณะแต่ละลักษณะงาน จริงๆแล้วเรารู้คำสั่งทั้งหมดแล้วก็ต้องต้องประยุกต์ใช้นะครับ ว่าเราจะเดินตรงไหนก่อน ตรงไหนจะแยกตรงไหนจะเดินรวมต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับ ผมก็จะแยกมาเดิน ไล่ shape งาน ทั้งฝั่งคอฝั่ง cavity อย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ในเรื่องของการยกเราก็ยกในพื้นที่ที่มันปลอดภัยนะครับ ไม่จำเป็นต้องยกสูงให้เสียเวลามาก ยกเพื่อที่จะให้มันกินตามทิศทาง พอมันสุดทิศทางแล้วมันต้องยกมาเริ่มต้นทิศทางที่มันถูกต้องนะครับ จะไม่ได้เดินซิกแซก ถ้าเดินซิกแซกไปกลับมันก็จะมันผิวมันจะลายนะครับ มันจะไม่มันจะไม่เรียบ งาน finish ก็จะเป็นในเรื่องของแต่ละผิวงานนะครับ เราเราควรจะจัดการทีละจุด หรือแม้แต่ในเรื่องของอย่างตัวอย่างเนี้ยครับ ตัวอย่างเนี้ยผิวงานจริงๆมันเป็นผิวเดียวกันนั่นแหละครับ แต่ว่ามันก็จะต่างกันในเรื่องของความลึกใช่ไหมครับผมใช้ minimum tool length มันก็จะคิดว่าถ้าสีเหลืองใช่ไหมครับ ควรจะจับ สามร้อยห้าสิบสาม ความยาว สามร้อยสิบเจ็ด ด้านบนก็สามารถจับสั้นได้เนี่ยนะครับ คุณภาพงานมันก็จะมีมากกว่า ถ้าเราจับยาวทั้งหมดเลยแล้วก็เดินทีเดียวเนี่ย tool มันจะสถานนะครับ จะมีปัญหา ผิวงานเรามันจะลายนะครับ ถึงเรามองอย่างนี้ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยาก ผมแยกออกมาสาม operation เพื่อที่จะจับ tool ที่ความยาวแตกต่างกันนะครับ ให้มันเหมาะสมนะครับ มีการเดินอิเล็กโทรดนะครับ เดินอิเล็กโทรดก็สร้างเป็นในลักษณะของ template template ที่ผมกำหนด ผมจะสร้างเป็น criteria ไว้นะครับ ให้มันจับค่า set ค่า set layer หรือแม้แต่กระทั่งเป็น กำหนดเรากำหนดแบบไหนเลยครับ เป็นกำหนดค่าสี สิ่งที่เราได้ใช้หลักๆนะครับกำหนดเป็นค่าสีไว้ กำหนดเป็นค่า set layer ให้มันให้มัน auto มาจับเอา เอาค่าที่เราต้องการได้ทันทีเลยครับ และสุดท้ายเวลาเราทำงานก็ set เป็น auto ไว้นะครับ set เป็น auto ไว้ก็ สามารถคำนวณงานได้ทันทีเลย นะครับ โดย โดยที่เราสร้างเป็น template มันเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลามันจะมาคิด ที่ surface ไหนนะครับ ในเรื่องของ target part ก็ให้มันอ่านเป็น criteria ไว้นะครับ stock อะไรต่างๆพวกนี้ ทั้งหมดเนี่ย แล้วเราก็สั่ง execute ทีเดียว มันก็จะจำเอากระโดดไปอ่านค่าที่เรากำหนดเงื่อนไขมันไว้นะครับ มันก็จะเป็นการ auto แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้มีสอน นะครับ แล้วก็มา สุดท้ายก็เก็บค่า standard โปรแกรมนะครับ standard โปรแกรม ครับในเรื่องของ post หนึ่ง post สอง สาม ดี Machine ในเรื่องของ Preference ในเรื่องของ ยู ไอ เอ ซี Report นะครับ standard ที่เราจะนำไปใช้เกี่ยวกับ การทำงานของตัวโปรแกรมมัน นะครับ เวลาเรียนก็จะได้เป็น เหมือนกันกับของผมเลยนะครับ เวลาผมอธิบายจุดไหนจุดไหน มันก็จะได้เข้าใจตรงกันได้ง่ายนะครับ ก็ให้มันเหมือนกัน นะครับทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ CIMATRON สิบหก cam สาม ดี นะครับ จริงๆเราต้องเรียน สอง ดี ก่อน สองจุดห้า แกนก่อนนะครับ มันก็จะมีไล่สอนตั้งแต่ พื้นฐาน basic มานะครับ พอจบจาก สาม ดี ผมก็จะไปต่อที่ สี่ แกนกับ ห้า แกน งานกลึง อะไรต่างๆ ก็ไล่ไล่เป็น step เป็นหัวข้อ ของชุดเครื่อง แต่ละรุ่นไปนะครับ คือก็ไล่มาตั้งแต่งานเขียนนะครับ งานเขียน cad Modeling เราได้ cad Modeling แล้วเราจะไปบีบหน้างานของเราก็เป็นโมนเป็นอะไรก็แยกกันออกมานะครับ เครื่องมันก็จะแยกเป็นแกนออกไป นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใน สรุปเนื้อหาสำหรับ cam CIMATRON สิบหก สาม ดี นะครับ ส่วนเนื้อหาเดี๋ยว ดูตาม หัวข้อที่ผมตั้งไว้อยู่นะครับ เวลาเราเรียนเราก็เปิด มันก็จะมีไฟล์ Cimatron ที่ผมอธิบายอยู่ แล้วก็วิดีโอคู่กัน แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ ในพารามิเตอร์มันจะ save ค่าไว้ทั้งหมดนะครับ อย่างผมให้ไฟล์ไว้เนี่ยมันก็ต้อง ต้องเปิดไฟล์แล้วมาดูในเงื่อนไขข้างในที่ผมใส่ไว้เนี่ยนะครับ เราใส่ไว้แล้วก็นำมาเช็ค ค่าต่างๆ ผมอธิบายทั้งหมดนะครับ ค่าที่ผมใส่ตรงนี้ ก็อธิบายเป็นวิดีโอคู่กันไปทั้งหมด เราสามารถใส่เงื่อนไขตามแล้วก็ G code ออกมาได้เลยนะครับ ประมาณนั้น